กลับมาสู่เก่งจริงชิงค่าเทอมผ่านมาสองเกมสุดโหดที่เรียกได้ว่ากว่าจะคว้าเงินมาสะสมได้ถึง หกหมื่น บาทไม่ใช่เรื่องง่าย และนี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะได้กลับบ้านพร้อมเงินแสนมาดูกันว่าน้องมิมจะเอาชนะอุปสรรคสุดท้ายนี้ไปได้หรือไม่
กลับเข้าสู่เก่งจริงชิงค่าเทอมครับอ่าเข้าสู่เกมที่สามกับน้องมิมนะครับ
ครับบอกเลยว่าเกมนี้ยังไม่เคยเล่นมาก่อน
เอาอีกแล้ว
ในรายการของเราเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของเกมที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญก็แล้วกัน
ครับ
เกมบุคคลผ่านเกณฑ์นี่คือเกมที่วัดความรอบรู้ในวิชาสังคมประวัติศาสตร์ทั้งไทยและของโลกเกมนี้ทางรายการจะสร้างข้อมูลที่เกี่ยวกับบุคคลในช่วงเวลาสำคัญทางประวัติศาสตร์ไว้ผู้แข่งขันจะต้องหาให้ได้ว่าใครอยู่ในเหตุการณ์ของข้อมูลนี้แล้วตอบมาให้ถูกต้องตามจำนวนที่รายการกำหนดมีให้เล่นสามข้อมีเวลาให้คิดข้อละสามสิบวินาทีถ้าทำได้ทั้งหมดก็รับ สี่หมื่น บาทไปเป็นค่าเทอมได้เลย
เล่นทั้งหมดสามข้อนะครับสองข้อแรกมูลค่าข้อละ หนึ่งหมื่น บาทถ้าพร้อมแล้ว นี่คือข้อแรกครับ
ครับ
พี่แชมป์ต้องการชื่อบุคคลสำคัญตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ทั้งหมดสามชื่อครับ เงื่อนไขที่โจทย์ให้คือไม่เป็นคนต่างชาติ สอง ไม่ใช่ผู้หญิง สาม เกิดก่อนรัชกาลที่สี่ สี่ ไม่ใช่กษัตริย์ และห้า ไม่เคยออกรบ
ไม่เคย
ห้าเงื่อนไขนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วขอสามรายชื่อที่ตรงตามเงื่อนไขนี้ครับ
ไม่เป็นคนต่างชาติ
เชิญครับ
ไม่เป็นผู้หญิง ก่อนรัชกาลที่สี่
ถ้านึกออกตอบได้เลยนะครับทีละชื่อนะครับ
สุนทรภู่ครับ
สุนทรภู่นะครับถูกต้องครับ
อ้าวได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้ว
อืม
อีกสองชื่อครับ
เออ
อีกสองชื่อครับ
คือ
อีกสองชื่อครับ
พระยาศรีสุนทรโวหาร
ถูกต้องครับ
อืมแหม
อีกหนึ่งชื่อครับ
สมเด็จพุทธาจารย์โต
อืม
ถูกต้องครับ
อืม
โอ้
แม่ตอนนี้พระท่านนี่ราคาหลักล้านเลยนะ
อืม ไม่ง่ายเลยนะเกมนี้นะ
ไม่ง่ายง่าย
ไม่ง่ายไม่ง่ายเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่าย
มันย้อนกันน่ะย้อนสอนกันน่ะเอ
อ๋อ
มัน
อ
เอา
เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่าย
ข้อแรกผ่านไปนะครับได้ไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ไปต่อข้อที่สองนะครับเกมสุดท้ายแล้วข้อนี้เงื่อนไขเดิมนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทแต่สิ่งที่ขอเพิ่มเติมก็คือ ชื่อบุคคลสำคัญตามเงื่อนไขที่โจทย์ให้ห้าชื่อครับ
โอ
โอ้โหเมื่อกี้ขอสามนี่ข้อห้า
ข้อแรกคือ เกิดในรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ห้าครับ
อ้าวเกิดนะหนึ่งถึงห้าเนาะ
อืม
และเงื่อนไขที่สองครับไม่ได้เสียชีวิตที่ไทย
โอ้โห
ก็คือเสียชีวิตที่ต่างประเทศ
ต่างประเทศหมดเลย
โอ้โห
ห้ารายชื่อบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับ
ถูกต้องครับ
เออเอา
เออไปเมืองนอกเลย
เซอร์ไอแซคนิวตันครับ
เซอร์ไอแซคนิวตันไม่ใช่ครับ
เอามาใหม่มาใหม่
ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขครับ
ลี ลีโอนาร์โด
ส่งไปใหม่
ดาวินชีครับ
ไม่ใช่ครับ
แฝดสยามอินจันครับ
อินตันถูกต้องครับ
เอ้ย
คุณจ๋าที่เป็นฝาแฝดนะ
นับสองให้เลยฮะ
โอ้โหได้สองคนเลย
เฮ้ยจริงเปล่า
เท่ากับว่าสามแล้วครับตอนนี้
เฮ้ย
ขออีกสองคนขออีกสองคนครับ
สองพี่น้องตระกูลไรท์ครับ
ตอบสองพี่น้องตระกูลไรนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอ้โห ที่ทำเกี่ยวเครื่องบินเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ฝาแฝด
ครับผม
นับสอง
นับสองครับ
รวมแล้ว
ครบแล้วครับตอบแฝดไปหนึ่งตอบพี่น้องไปหนึ่งนะฮะแล้วก็อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ห้าชื่อครบแล้วถูกต้องครับ
เออ
โอ้
โอ้โห
โอ้
เขาเขาฉลาดหรือว่าเขาบังเอิญ
แล้วอินจันเขาไปเสียชีวิตที่ไหนครับ
ที่สหรัฐอเมริกาครับ
อ่า
ต่างประเทศเลยเขาไปโชว์ต่างประเทศตลอด
อืมอืมอืม อ่าแล้วสองพี่น้องตระกูลไรอะครับ
สองพี่น้องตระกูลไรท์พี่เกิดปีหกเจ็ดส่วนน้องเกิดปีเจ็ดหกครับ
อะไรหกเจ็ดเจ็ดหก
เขา เขาได้คิดค้นเครื่องบินเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยครับเขาไปสร้างเสร็จปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้า
เอา ผ่านมาอีกสองข้อนะฮะเหลือข้อสุดท้ายครับและเกมสุดท้ายด้วยข้อนี้มูลค่า
ครับ
สองหมื่นบาท
โอ้โห
แน่นอนมูลค่าสูงขนาดนี้เราต้องการคำตอบมากถึงเจ็ดคนครับ
โอ้โห
เจ็ดคนที่เป็นบุคคลสำคัญนะครับและต้องมี ข้อมูลที่ตรงตามเงื่อนไขที่เรากำหนดด้วย
ครับ
เงื่อนไขที่กำหนดไว้มีทั้งหมดสามข้อนะครับ หนึ่ง เกิดก่อนยุครัชกาลที่ห้าครับ
เกิดก่อนยุครัชกาลที่ห้า
สองไม่ใช่เชื้อสายไทย
อืม
อืม
สาม เคยอาศัยในไทย
เอา
ไม่ใช่คนไทยแต่เคยอาศัยในไทยนะครับ
เยอะเหมือนกันนะ
ขอเจ็ดชื่อ สองหมื่น บาทครับเชิญครับ
ท้าวทองกีบม้าครับ
ท้าวทองกีบม้าถูกต้องครับ ชื่อที่สองครับ
ชูมองเดลาลูแบร์
สำเนียงอาจจะ
ถูกต้องครับ
เออ
และชื่อที่สองผ่านไปชื่อที่สามครับ
เซอร์จอห์น บาวริงครับ
ถูกต้องครับ
อืม
จอร์จบอลลิ่งนี่
ชื่อที่สี่ครับ
คอนสแตนตินฟอลคอนครับ
ถูกต้องครับ
อ่า
ชื่อที่ห้าครับ
อ๋อแหม่มแอนนาครับ
ถูกต้องครับ
อือหื
ชื่อที่หกครับอีกสองชื่อเท่านั้นครับ
อ
อ๋อนายแพทย์บัลเล่ครับบัลเล่
ถูกต้องครับ
อือหือ
ชื่อสุดท้ายชื่อที่เจ็ดครับ
ใช่ครับ
ยาบดะนางามาสะครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
มีญี่ปุ่นด้วย
ตอบถูกหมดทุกข้อนะครับรับไปอีก สี่หมื่น บาทครับ
โอ้ยามาดะชื่อสุดท้ายนี่มาทำอะไรครับ
โอ้โห
อ๋อยามาดะงาน นางงามอาสาใช่ไหมครับ เป็นคนเขาแบบเหมือนเขามารบช่วยไทย
แม่ทัพ
มาช่วยไทยรบ
เป็นทหารเป็นทหาร
ครับรับราชการดำรงตำแหน่งเป็นหัวเมืองของนครศรีธรรมราชครับ เขาได้พระนามจากกษัตริย์ว่าออกยาเสนาพิมุกครับ
อืม โอ้โห
แสดงว่าดูสุริโยไทยหลายรอบมาก
จอห์นบาวลิงอ่ะเขาคือใครอ่ะ
จอห์นบาวริงคือคนที่มาทำสนธิสัญญากับประเทศไทยครับ
อืม
เขาเป็นคนอังกฤษครับถูกแต่งตั้งให้เป็นราชทูตโดยราชินีวิกตอเรีย
พระราชินีวิกตอเรีย
อืมอืมอืม
เขามาทำสนธิสัญญาที่ไทยคือเขาจะให้คนอังกฤษหรือชาวต่างชาติครับมาค้าเสรีในกรุงเทพมหานครและคนอังกฤษสามารถครอบครองที่ดินในไทยได้ครับ
หมอบัตรเลครับ
หมอบัตรเรคือนายแพทย์ ที่มาเผยแพร่ศาสนาคริสต์แล้วก็มาเผยแพร่การแพทย์ของชาวตะวันตกครับแบบการผ่าตัดอะไรพวกนี้ครับ
เท้าทองกีบม้า
อ๋อนี่เป็นราชินีขนมไทยครับเป็นคนที่คิดค้นขนมไทยคนแรกครับ
อ่า อันนี้เหมือนจะเห็นในละครอยู่บ้าง
เป็น
ใช่
เป็นชาวอะไร
เป็นชาวญี่ปุ่นลูกครึ่งโปรตุเกสครับ
อ่าขนมที่เขาทำคือขนมอะไร
อืม
ฝอยทองกับทองหยอดครับ
อ่า
อืม
แมมแอนนา
อันนี้เป็นครูฝรั่งของรัชกาลที่ห้าครับ
อืมซีมงเดลาลูแบร์
อันนี้เป็นนักราชทูตของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ให้มาเจรจาค้าขายกับไทยครับ
อ่าอ่ะนี่คือข้อมูลในเบื้องต้นนะครับ
ครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้รับทุนการศึกษาจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มูลค่า
หนึ่งแสนบาท
เฮ้ ย
ตอนนี้คิดอะไรอยู่ครับได้หนึ่งแสนแล้ว
เอาไป ช่วยบ้านครับคิดตอนนั้น
อืม
อืม
ก็แบ่งเอาไว้เรียนด้วยครับ
อืม
ครับ
คุณครูเอากระเป๋ามาไหมวันนี้
เอามาค่ะแต่
เพราะไม่วันนี้เราเราจ่ายเป็นเหรียญบาทนะ
ว้าย
เอาไหมเหรียญบาท
ได้ครับ
ได้
แล้วแล้วก็ต้องนับให้เสร็จภายในสิบห้านาทีนะ
โอ้พอแล้ว
ถ้าไม่ทันก็คือไม่ได้นะ
พอแล้วพอแล้ว อ้าวตอนนี้ทำสำเร็จแล้วบอกหน่อยครับ
เขาเป็นภาษาตัวเอง
เอานั่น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 
ได้เลย เอาที่ถนัดเลย
เอาภาษาฝรั่งก็ได้
แม่ ทำสำเร็จแล้วนะเดี๋ยวกลับไปช่วยที่บ้าน เงินตรงนี้ก็จะส่งเสริมน้องด้วยครับ แล้วก็ให้แม่ไว้ใช้ไม่ต้อง กินอะไรที่มันต้องลำบากครับ
เพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆนะ
เพื่อนๆก็ขอบคุณที่สนับสนุนมาตลอดครับไม่มีเพื่อนๆก็ ไม่น่าจะมีผมในวันนี้ครับกับแม่ด้วยครับกับน้อง ครับ
เพื่อนแม่น้อง
ครับ
ทุกคนเลยคนรอบข้างเรา
ใช่ครับ
เออ
เขาสนับสนุนผมมาตลอด
อืมเพราะว่าเพื่อนๆคนรอบข้างก็เห็นว่ามิ้นเป็นคนตั้งใจและมิ้นก็เป็นคนดีเป็นคนสู้ชีวิตอันนั้นแหละ สิ่งที่เขาอยากให้เห็นความสำเร็จของมิ้นต่อต่อไป
ก็ขอบใจมากนะมิ้นที่คุณได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นนักสู้จริงๆนะ สู้ใน ในชีวิตจริงของตัวคุณเองจากสิ่งที่คุณได้เล่ามาแล้วก็ สู้ให้พวกเราได้เห็น ในเกมที่แต่ละเกมที่ผ่านไปเนี่ยมันไม่ได้ง่ายหรอก
อืม
เราทุกคนสัมผัสได้จริงๆขอให้ รักษาจิตวิญญาณแห่งความเป็นนักสู้นี้เพื่อความสำเร็จของคุณในอนาคต
ขอบคุณครับ
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ ไปซ่อมบ้านไปดูแลครอบครัว คิดอะไรก็ขอให้สมหวัง จะเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
อืม อื
ขอบคุณครับ
ม
เห็นครั้งแรกน้องอาจจะดูเกร็งๆเนาะเออดูแบบมีความยอบแยบนิดนึงแต่น้องไม่ยอมแพ้
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ที่ผมเห็นแล้วผมเชื่อว่าในชีวิตจริงอ่ะเราจะเป็นอย่างนี้เราจะสู้แบบที่มันไม่เคยมีอะไรให้เราพร้อมหรอกแต่เราก็ต้องสู้แล้วก็เรียนรู้ที่จะแบบผ่านไปให้ได้นะครับผมนะครับทำให้เห็นเลยว่าเราเป็นเสาหลักให้กับ
อ่า
ที่บ้านได้เป็นเสาหลักให้กับสังคมประเทศไทยได้นะครับ ยินดีด้วยครับ
ความฝันอย่าลืมที่เราบอกว่าจะเป็นคือ
วิศวกรครับ
วิศวกร
วิศวกรเอาให้ได้เอาให้ได้ และอย่าลืมคนสำคัญที่อยู่ข้างๆเรามาตลอดคุณครูชื่อคุณครูเลยนะคะ
ครูสุรภาปุญญศิริครับหรือครูเพลวครับ
ครับ นี่นะครูแพรวใช่ไหม
ครับ
ขอบคุณนะครับคุณครูครับที่ดูแลลูกศิษย์มาอย่างดีนะครับผม
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
เอาละวันนี้หนึ่งแสนบาทไปทุกคน happy มากท่านผู้ชมก็ happy นะครับมีความสุขแล้วก็ได้มีกำลังเนาะได้กำลังได้พลังบวกกลับไปทำงานกันต่อไปขอบคุณ
ครับ
commentator ทั้งสามท่านอย่างมากครับ
ขอบคุณครับ
อืม
นะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะครับที่สนับสนุนเด็กเก่งแบบนี้นะครับ
ทุกวันอาทิตย์สี่โมงเย็นกับรายการเก่งจริงชิงค่าเทอม
ครับ
วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก่งจริงชิงค่าเทอมอาทิตย์หน้าพบกับสาวน้อยจากจังหวัดนครปฐมผู้เป็นความหวังเดียวของพ่อผู้แก่ชราเธอแบกความฝันการเป็นไกด์มาสู้ด้วยวิชาสังคมศึกษาหวังคว้าเงินหนึ่งแสนไปเป็นทุนเรียนต่อเพื่ออนาคตเพื่อพ่อ
งามตาอนุสาวรีย์ที่ดอนเจดีย์ครับ
อนุสาวรีย์พระนเรศวรมหาราชค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ข้ามค่ะ
เธอจะคว้าค่าเทอมหนึ่งแสนบาทไปได้หรือไม่ห้ามพลาดในเก่งจริงชิงค่าเทอม